เคล็ดลับของการเป็นเจ้าสัว เคล็ดลับของการเป็นเจ้าสัว ซึ่งผมไม่ใช่เจ้าสัว แต่ว่าอย่างที่ท่านเห็นว่าลูกค้าผมส่วนใหญ่เนี่ยผมก็โชคดีคนหนึ่งการที่ผมขายงานวิจัย ทางด้านการตลาดพวกเนี้ยแล้วก็ผมเป็นที่ปรึกษาในการวางแผนระดับกลยุทธ์เนี่ย ลูกค้าผมอะสมมุติแล้วกันนะถ้าผมขายแอร์ให้กับบริษัทสักบริษัทหนึ่งยักษ์ใหญ่ ผมจะต้องคุยกับใครครับคุยกับจัดซื้อไหมอ่า ว่าเขาต้องการแอร์กี่ตัวพื้นที่เท่าไหร่นั่นผมต้องคุยกับจัดซื้อแต่ท่านนึกภาพบริษัทผมทำงานวิจัยทางด้านกลยุทธ์ทางด้านการตลาด ท่านคิดว่า ผมต้องขายใครครับ ใช่ฮะ คือเจ้าของ และโดยมากลูกค้าผมและคนที่คุยด้วยคือ ซี อี โอ แทบทั้งหมด ถ้าใหญ่เกินไปก็เป็นเลเวลก็คือ ซี เอ็ม โอ คือ Chief of Marketing คือคือส่วนใหญ่เป็นเลเวล C level ทั้งหมด เพราะว่าไปขายกับพนักงานไม่รู้เรื่อง เลยเป็นเรื่องโชคดีของผมนี่แหละที่ทำให้ผมได้เจอ ซี อี โอ ของแต่ละบริษัท และได้เข้าใจว่าเขาวางแผนกลยุทธ์กันยังไงจึงทำให้เขามาอยู่ถึงจุดนี้ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟัง นะครับมีเจ้าสัวอยู่ท่านหนึ่งครับทุกคนบอกว่าเขาเป็นคนบุคคลที่รวยที่สุดในประเทศไทย นะครับ เขามีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเนี่ยทั้งหมดหกลำ ลำละแปดร้อยล้านและในเครื่องบินเจ็ตเนี่ยมันสามารถหมุน เก้าอี้เป็นโต๊ะประชุมได้ ผมก็สงสัยว่ามีทำไมหกลำคุณ เขาประชุมทุกวันเลยนะประชุมเจ็ดโมงเช้าทุกวันไม่เว้นเสาร์อาทิตย์ สมมติปิดโปรเจกต์ที่มาเก๊าได้ร้อยกว่าล้านแล้วต้องบินไปจีนต่อแต่พนักงานบางคนหรือลูกค้า ไม่ต้องบินไปจีนต่อต้องกลับประเทศไทยทำไงเขาก็จะใช้เครื่องบินลำเดิมอ่ะให้กลับไทยแล้วเขาก็เอาเครื่องบินลำใหม่ไปจีนต่อนี่คือเหตุผลทำไมต้องมีมีหกลำคือมันจะเวียนกันใช้แบบเนี้ยพอดีมันก็เป็นความโชคดีของผมเนี่ยแหละพอได้เข้าพบก็ได้คุยใช่ไหมแล้วเขาก็แนะนำอย่างนี้เขาบอกว่าอัวขอแนะนำอะไรหรืออย่างหนึ่งได้ไหม ผมก็ตอบว่าโอ้ได้ครับสมัยตอนที่อัวเป็นวัยรุ่นหรือเป็นเป็นแบบเริ่มทำงานแล้วก็ไฟแรงแบบลื้อเนี่ยท่านนึกภาพนะผมขายงานให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยได้ท่านคิดว่า ผมเป็นไงมีความมั่นใจไหมคือต้องพูดว่ามีอีโก้เลยก็ใช่เลยอะ กูมั่นใจว่ากูเก่งที่สุดแล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็ไม่ได้ฟังใครเลยท่านก็แนะนำอย่างนี้เขาบอกว่าสมัยก่อนอัวก็เป็นแบบลื้อนั่นแหละ แต่อัวแนะนำลื้ออย่างหนึ่งคือ คือให้ดีใจวันเดียวดีใจวันเดียวหมายความว่าไงหมายความว่าอ่ะโอเควันเนี้ย อัวเป็นลูกค้าลือใช่ไหมหลังจากที่อัวเป็นลูกค้าลือหรือมีลูกค้ารายใหม่ไหม คำตอบคือไม่มีนะ คือพอได้ตรงนี้เป็นลูกค้า หลังจากนั้นสี่เดือนน่ะ ไม่มีลูกค้าอีกเลยเพราะเรามัวแต่ ดีใจอยู่ไงนึกออกว่าท่านเจ้าสัวบอกว่าความสำเร็จเนี่ย ให้ดีใจ แค่วันเดียว แล้วผมดีใจอยู่สี่เดือนอะ ท่านนึกภาพ เออแล้วผมมานั่งย้อนนะสมัยตอนที่ผมทำบริษัทแล้วได้ยอดขายมากๆอะผมดีใจหกเดือนก็มีดีใจปีหนึ่งก็มีคือแบบว่ามัวแต่เล่า ถึงความประสบความสำเร็จของตัวเองในอดีตอะอยู่นั่นน่ะทั้งทั้งที่ปัจจุบันอะมันไปแล้วแล้วก็ทำให้เห็นจริงๆนะตอนเช้าเนี่ยบินเขาบินไปมาเก๊าใช่ไหม ก็ปลดจบโปรเจกต์หนึ่งได้ร้อยกว่าล้าน บ่ายก็บินไปจีน ก็ไปคุยอีกโปรเจกต์หนึ่งก็อาจจะสมมุติได้ได้สักสองร้อยกว่าล้านอะไรเงี้ยนะเอาแค่วันนี้ทำเรื่องดีใจได้ร้อยล้านดีใจไหม ดีใจนะได้ร้อยล้านดีใจนะ ถ้าดีใจร้อยล้านได้ทุกวันปีหนึ่งได้เท่าไหร่สามหมื่นหกพันล้านนะ สิบปีได้เท่าไหร่สามแสนกว่าล้านอ่ะพอเข้าใจเคล็ดลับของการเป็นคนที่รวยที่สุดในประเทศไทยหรือยังแต่ผมได้ โปรเจกต์อ่ะ เอ่อเคสนี้กำไรประมาณล้านหนึ่งเออประมาณเดือนละล้านล้านหนึ่งต่อเดือนก็คือปีหนึ่งสิบสองล้านและผมดีใจสี่เดือน ไม่มีลูกค้าใหม่ คือเลยพอเข้าใจพอพอเลยเห็นความต่างมาชีวิตมันเลยต่างกันแล้วผมพูดเรื่องนี้มาสามปีแล้วนะเรื่องดีใจวันเดียวเนี่ยแล้วก็เป็นมันไม่ใช่คำพูดของผมด้วยเป็นของท่านเจ้าสัวและล่าสุดท่านเพิ่งออกหนังสือ แล้วคนก็ตกใจว่าโอ้โหมันเหมือนที่ผมพูดเป๊ะ แล้วผมพูดเรื่องนี้มาสามปีแล้วแล้วมันเป็นสิ่งที่เราได้ยินเองไงใครดีใจนานบ้างฮะตอนนี้คืออันนี้มันเป็นสิ่งที่นึกว่าแบบที่เขาทำนะครับ แล้วผมก็เอามาใช้ด้วยนะนี่คือคนที่รวยที่สุดในประเทศเนี่ยคือแนะนำแบบนี้กับตัวเนี่ย ต้องทำไหม คือมันไม่ใช่โอกาสง่ายๆไงอันนี้เป็นเรื่องนึงนะก็แนะนำให้ลองเอาไปใช้นะครับ